หลายคนงงน้ำมันเครื่องมีค่าความหนืดด้วยหรอ มันสำคัญยังไง มาค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทุกคนอาจจะเคยเห็นค่าตัวเลขที่ติดอยู่ตรงขวดน้ำมันเครื่องแบบนี้ นี่คือค่าความหนืดของน้ำมันเครื่อง จะมีตัวเลขอยู่ 2 ชุดค่ะ ตัว W คือค่า Winter Grade หรือค่าความต้านการเป็นไขของน้ำมันเครื่อง มีตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 20 วัดตั้งแต่ 0 ไปจนถึงลบ 30 องศาเซลเซียส เหมาะกับประเทศที่มีอากาศหนาวเย็น ส่วนตัวเลขชุดหลัง คือค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องที่อุณหภูมิ 100 องศา มีตั้งแต่ 60 50 40 30 20 10 และ 5 ยิ่งเลขมากขึ้น ยิ่งหนืดมากค่ะ สำหรับคนไทยเราแนะนำให้ดูตัวเลขด้านหลังนะคะ เพราะว่าค่านี้คือค่าความหนืดของสภาพอากาศร้อน สาเหตุที่ต้องดูค่าความหนืดก็เพราะว่า เมื่อเราใช้รถไปนานๆ เครื่องยนต์ก็จะเริ่มหลวมและเกิดระยะห่างระหว่างชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ความหนืดของน้ำมันเครื่องจะช่วยไม่ให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เสียดสีกัน และยังช่วยระบายความร้อน ลดการสึกหรอ และให้การปกป้องเครื่องยนต์ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้รถอยู่กับเราไปยาวๆค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใช้ค่าความหนืดเท่าไหร่ รอดูคลิปหน้าได้เลย ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตาม มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ